โอเคนะฮะอัดก่อนจะไปนอน ช่วงนี้อากาศหนาว3 2 1 Ready go Ready go
นี่อ่านอยู่วะเนี่ย อ่านอยู่วะเนี่ยเจ๊หอม
เราจะไม่ไปดินแดนแห่งความฝันนะครับ เราจะ
อ่านอยู่ว่า อ่านอยู่ว่าเจ๊หอม
ไม่อัด เอ้ยอัดอยู่
โอเคสวัสดีนะครับผมก็มาใน part กับ การไปดินแดนที่ถูกลืมนะครับ
ไม่ไปแล้ว
เราต้องเก็บไอ้นั่นเราต้องเก็บไอ้นั่นก่อนคุณจะต้องไปนะครับคุณอย่าย่อท้อสิ
ไม่นั่ง แน่ใจนะเว้ย What the fuck is gentleman ดืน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 
เยี่ยมครับคุณเจ คุณเจหาบล็อกแถวนี้มาให้เยอะที่สุดครับผม
กูเจอหาง
เอาเท่าที่แม่งจะเยอะที่สุดได้แล้วก็หาเสบียงอาหารครับไปตรงกลางครับผมไปหาอาหารเลยเร็วคุณเจ เจครับไปหาอาหารครับ
ไม่หาครับกูจะมาฆ่า
คุณเจครับมีอีกคนนึงครับคุณ
กูรู้ครับจะไปฆ่าแม่งเนี่ยเอ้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 ย
เจผมไปพูดเลยคุณเจ
บูชุดเกาะ
มันตายแล้ว
เออ
มันน่าจะมีอาหารนะ
ในกล่องนี้ไอ้ห่าไม่มีอะไรเลย
เจเราต้องไปตรงกลางครับคุณเจครับ
จริงเหรอครับ
มันมีอาหารนะผมอย่าตีผมนะ
อ๋อ กูไม่ตีมันแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวผมต่อไปแล้วไปข้างๆแล้วครับผมไป เดี๋ยวผมจะลองวนเข็นดู
โอเคนะฮะ
ไปหาอาหารแล้วที่หาจะหาได้ครับ
ครับผม
เอามาแบบให้เยอะที่สุดนะครับ
ครับ โอ้ยโอโจมวยเต้เออไม่ใช่ นั่นมันไม่ใช่ปลาหมึกกว่าวะเออใช่ใช่
ผมเจอของกากๆอ่ะ
กากไก่นะฮะไก่ย่างห้าดาว
โอ้โห ผมเจอเนื้อย่าง6 อันพิเศษครับ
ก็อยู่เกาะแล้วครับโอ้โหของแรง โอเคครับชุดเกาะครับชุดเกาะเหล็ก นี่เรามีโห TNT คลิปนี้นะสกายวาเราจะไม่ฆ่ากัน เราจะอะไรเลยครับเราจะมาหาดินแดนแห่งความฝัน
ครับเราจะไปดินแดนที่ ซึ่งเราได้ไฟฝันมาแล้วเราไปทีไรไม่ตายทุกทีครับผม
คือไป
แล้วเราต้องทำเราต้องไปกลับไปที่ อนุสาวรีย์ครับแล้วเราก็
ชัยสารภูมิ
เดินไปจนกว่าจะเจอวิลเลจเจอร์ครับคุณเจ
ครับผม มึงเจอไปมึงก็ทำอะไรไม่ได้
เจอของยากว่ะ
แต่จะบอกว่าเขามีอาหาร โอ้ ไอ้ห่าไม่แต่ตัวเองช้าง
เจออาหารเยอะเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้จิม โอ้ไม้บล็อกไม้บล็อกไม้
แบบพิเศษ
โอ้โห โอ้ ตอนนี้ผมได้เรียนแล้วนะครับ
คุณมีอาหารเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
เอาดีๆครับคุณ
จริงครับผมไม่ค่อยเยอะดูจากท่านผู้ชมครับผมเยอะไหมครับ
ตอนนี้ผมมีเยอะมากคุณพอยังชีพได้300 วันเลยครับ คุณแล้วเราต้องรีบไปที่ดินแดนที่ถูกลืมนะครับ
โอเคครับกำลังใส่เกราะอยู่ครับ
เดี๋ยวนะครับ ตามผมมาครับคุณเปิด taser จะเห็นใช่ไหม
โอ้โหเฮีย ดาบคุย
คุณเห็นคุณสแกนเอ็กเรย์มาหาผมนะ
ได้ครับ โอ้โห500
เราก็
เมกะไบต์สัตว์ ไม่เป็นไรหรอกเราย่อไฟล์ก็ได้ ย่อไฟล์แต่นานนะ
บอกประมาณ 100 อันขึ้นนะ
นานมาก
นี่อ่านเสร็จแล้วใช่ไหม
โอ้โหยังไงสัตว์
คุณยังอ่านหนังสืออยู่เลย
นาน
แล้วเราพูดต่อแล้วกัน
อ่ะฮะ มันอยู่ไหนเนี่ย
มาครับคุณเจ๊ยบคุณเห็น taser ไม่ใช่เหรอ
เปล่าวันนี้ก็ปิดอยู่ครับ เห็นแต่ชื่อครับ
ก็เปิด
naming เนี่ย name tag เนี่ย
ผมว่าผมนี่โมเทคนะที่เห็นผมไหม
เห็นแล้วครับ
มาตามทางลงมาข้างล่างเลย
เรา
ตามทางใบไม้แล้วก็คุณจะเห็นทางลงนะครับ
โอ้โหครับ
คุณรับมาผมมันเห็นดินสออีกครั้งเลย
เกสรดอกไม้ครับคลิปนี้ มันยาวนะฮะคือผมต้องอัดไฟล์ที่แน่นประมาณหลายชั่วโมงอ่ะผมอัดคลิปพรุ่งนี้แล้วกัน
เดี๋ยวคุณช่วยทำการตกให้ผมหน่อย
รวมบรรเลงสุดแก่ใจวิญญาณ
เวทยา ใจชีวิตและทุกสิ่งมากมาย
สิ่งมากมาย
ด้วยหัวใจเฮ้ย
ไอ้เหี้ยชอบโดนปิด
กลัวหล่นมากเลยตอนเนี้ยเกมคุณเจนำบล็อกไฟผมจะต่อ
กูตกนี่มันต้องเป็นมรดกรุ่นสี่แล้วเว้ยสัตว์มึงชนะ
ตามทาง แล้ว ทีมเรียบร้อยดอกรุ่นสี่ เอาไปเอาเป็นอะไรยังดีกว่า ไปต่อไปเลยผมมีน้ำเอ้ยผมไม่มีผมมีน้ำ
มีลาวาเต็มเลยสัตว์
ผมมีน้ำครับคุณบล็อกคอเปล่า
เพราะโอ้โหมีนี่ครับ
เอาไป
กูมี64อันครับ
โอเคเอาต่อไปเลยคุณผมมาน้ำเอง
ใช่ป่าวะเออใช่ใช่โอ้ โห แต่จริง
คุณผมมีเสบียงเยอะคุณ มองไม่มีทางฆ่ากันได้คุณดูกล้วยไอ้นี่ไอ้นะไอ้หม้อข้าวไอ้ซุปเห็ด4 อันเนื้อย่าง6 อันแล้วก็แอปเปิ้ลอีก3 อันอะ
โอเคผมมีน้ำ มีน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว เอ้ย เออว่ะกูมีแอปเปิลทองกูไม่ตาย ดิน
เรามีอาหารคุณเจเราไปที่กันดีกว่าคุณเจตามผมมานะ
บุญฟู ไปครับ ตามครับตามครับ
เจนำหน้าเลย ตอนนี้ผมเป็นหนักแล้ว
โอ้โหมึงมีรองเท้าเพชรกูมีเกราะเพชรเต็มตัวเลยสัส
โอ้โหคุณเดี๋ยวคุณเก่งมากอ่ะ เก่งกว่าผมอะ
โอเคนะฮะ
โอ้ยก็ได้อะ
ดูวะดูคลิปนี้แป๊บโห6 นาทีแล้ว6 นาทีแม่งกี่หนึ่งอ่ะคลิปนี้ประมาณ1 กิกอะ
โอ้โหโอ้ไม่ได้เยอะอะไรโอ้
1 กิกแม่งหลอกเป็นชาติ
ดีครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปหาอันนี้สองนาทีเดิมผมว่าโอ้ยผมหิวว่ะผมกินซุปเห็ดก็ได้ โอเค โอเคเดินทางได้สะดวกครับผม
นี่นะครับ
อ้าวเฮ้ยคุณเจหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยคุณเจเบรกก่อนผมไม่เห็นคุณแล้ว
อาจจะ
อ้าวเฮ้ยหลงทางแล้ว อ๋อ นึกว่าหลงทางเจเอาต้องผมกลัวเลยนะ
<laughs>
เจเราจะไปตั้งไอ อนุสาวรีย์อารยัน เรามีอาหารเยอะคุณไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ถ้าคุณตายถ้าคุณหิวมากก็ได้บอกผมเฮ้ยคุณต้องเดินไปไกลกว่านี้คุณ
เอางี้เอาเยี่ยนี่ก่อนเลยเอาเยี่ยนี่ก่อนเป็นแท่งทองก่อน
เอ้ยเหมียงตั้งว่าอนุสาวรีย์เรายังอยู่นะคุณ เดี๋ยวถ้าเรา กว่าอาหารเราจะหมดนะคุณ
คลิปนี้ประมาณ1 กิกแล้ว